สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอการประดิษฐ์รูปกล้วยไม้ด้วยกระดาษโปสเตอร์หน้าเดียวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีคีมตัดลวด มีคีมบีบลวด ก็มี ลวดเบอร์ 26 สีขาวกับสีเขียว สีขาวสำหรับทำส่วนของดอกก้านดอก สีเขียวสำหรับทำส่วนของก้านใบนะครับ แล้วฟอร์เทปจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ ไว้พันตอนจบตอนสุดท้ายนะครับ วิธีทำก็ใช้กระดาษโปสเตอร์ที่เราตัดไว้ประมาณกว้างประมาณ 1 นิ้วหรือกว่า ต้องการดอกเล็กดอกใหญ่แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการครับ พับ 1 ทบ 2 ทบ ถ้าพับ 2 ทบก็จะได้4ดอกครับ กรรไกร ตัดเป็นรูปคล้ายๆนิ้วมือคน 5 นิ้ว 1 เราจะได้ลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้ นำทางสีชมพูวางไว้ให้ออกมาข้าง ด้านหน้าที่เราต้องการที่เราเป็นสีชมพู ถ้าเราต้องการสีอะไรก็ใช้สีนั้นนะครับทำกล้วยไม้นะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ 5 นิ้วเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้ว 4 ชิ้นส่วนที่เหลือเราก็ตัดเป็นลักษณะคล้ายๆนิ้วเดียวเล็กๆนะครับ มันจะขรุขระหรือมันจะหยักยังไงก็ไม่มีปัญหาเป็นอย่างนี้ นำทางด้านสีขาววางไว้นะครับ วางไว้ทางด้านสีขาว เสร็จแล้ว นำลวดเบอร์ 26 เนี่ยสีขาวกับสีเขียวมาทั้งพร้อมกันทั้งสองสีแล้วงอปลายด้วย คีมปักยาวงอปลายแล้วตัดออกเป็น 3 ชิ้น ก็จะได้เป็น 1 เส้นความยาว 10 นิ้ว ตัดออกเป็น3เส้นก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เส้นหนึ่งยาวประมาณ 3 นิ้วกว่าๆนะครับ เสร็จแล้ว นำลวดสีขาวจุ่มกาว แต้มตรงส่วนที่มี 5 นิ้ว แต่ว่าไม่ได้แต้มตรงส่วนที่ไม่ ที่เป็น 5 นิ้ว แต่ไม่ได้แต้มตรงที่เป็น 5 นิ้ว แต้มข้างหลังด้านนี้ตรงสีชมพูแล้ววางไว้ มาแต้มสีขาว สีขาวที่เป็นนิ้วเดียวแล้วบีบ พอบีบเสร็จแล้วให้เป็นลักษณะคล้าย ไม้แคะหู แล้วก็นำไปวางตรงกาวที่แต้มไว้ตรง 5 นิ้วอีก แล้วเราก็บีบ ถ้าเราต้องการสีให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติเราก็มีอ่อนเข้ม สีชมพูอ่อนสีชมพูเข้มตามใจชอบ อยากได้สีอะไรก็ทำตามสีนั้น อยากได้กี่ดอกก็ทำไปอย่างนี้ทำไปอย่างนี้เยอะๆ พอได้เยอะๆแล้วก็นำมา นำดอกเนี่ยมาพันกันนำดอกมาพันกันพอพันกันพันอย่างเนี้ยต้องการความยาวของก้านดอกเท่าไหร่ก็ถ้าต้องการยาวมากก็เหลือไว้มากแล้วตรงที่พันก็เหลือไว้น้อยก็พันไปพันไปเรื่อยๆพันไปจนเยอะๆจนได้ขนาดนี้เป็นกลุ่มใหญ่ตามที่เราคิดว่าเราพอเราก็ทำมาทำใบหรือทำใบส่วนที่เป็นใบก็นำกระดาษสีเขียวที่เราเตรียมไว้ตัดประมาณ1นิ้วแล้วก็พับครึ่งต้องนี่คือความยาวของใบต้องการความยาวของใบเท่านี้ก็พับแค่นี้แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ส่วนรอยพับเนี่ยเราจะไม่ตัดส่วนรอยพับเราจะตัดส่วนที่ ด้านที่ไม่ได้มีด้านที่ไม่ได้เป็นรอยพับเราจะตัดส่วนที่ ตัดโค้งออกไปทางนี้นิดหนึ่งโค้งไปทางนี้นิดแล้วก็โค้งไปทางปลายนิดนิด ก็แล้วนำมากางออกก็จะได้เป็นลักษณะนี้ มีเขียวเข้มเขียวอ่อนก็ได้ครับแล้วก็นำใบที่เราตัดไว้มาต้องการกี่ใบก็ทำตัดเท่านั้น พับตรงกึ่งกลางรีดให้ดีๆแล้วก็ล้มตรงกึ่งกลางไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อเราจะซ่อนลวดสีเขียวไว้ข้างในแล้วก็นำลวดสีเขียวที่เราตัดแล้วก็งอปลายลวดไว้จุ่มกาวทางฝั่งงอจุ่มกาวนำมาทาตรงในร่องพอทาเสร็จแล้วเราก็ปิดไปอย่างนี้ทำอย่างนี้จนครบที่ตามที่เราต้องการว่าเราต้องการกี่ใบทำจนครบ พอได้ครบแล้ว8ใบ10ใบก็ตามใจที่เราทำ เสร็จแล้วดอกที่เราเข้าช่อไว้นี้ก็นำใบมาประกอบต่อกัน ทีละ1ใบก็ได้มาพันต่อทีละ1ใบหรือ2ใบก็ตามใจตามแต่จะชอบ ทำไปพันไปเรื่อยๆ ควรจะใช้สีอ่อนพันก่อนใบแล้วก็ใช้สีเข้มตามมาทีหลัง เก็บลวดให้ดีๆเพื่อไม่ให้ลวด มาแทงเวลาเราจับ เก็บ เสร็จแล้วก็ จัดดอกจัดใบให้ได้ตามที่เราต้องการเราต้องการแบบไหนแล้วก็จัดให้เป็นอย่างที่เราต้องการครับ การพันดอกแล้วก็ไว้ ขวาทีหนึ่งซ้ายทีขวาดอกซ้ายดอกขวาดอกซ้ายดอกแล้วเราก็มาจัดให้ดีๆตามที่เราต้องการจะให้เข้าไปทางไหนจัดดอกสมัยจัดใบสมัย ให้เป็นลักษณะที่สวยงามแล้วก็นำมีแจกันถ้าไม่มีแจกันก็ใช้ขวดพลาสติกตัดมาแล้วใช้ดินน้ำมันก็ได้แล้วเสียบไปหรือใช้โอเอซิสแล้วเสียบไป การนำเสนอการทำดอกไม้กล้วยไม้ง่ายๆมีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ